สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้คำสั่ง drag and drop นะครับ อันดับแรกให้เราไปเลือกรูปของเรานะครับ ที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วครับสำหรับผมก็จะเป็นรูปที่ดาวน์โหลดไว้ในเครื่องครับ ก็ไปเลือกมาเลย นี่นะครับ เป็น 6 รูปนี้ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ที่ Library นะครับสำหรับใครที่เป็นแบบนี้ให้กดเลือก Library นะครับ เราก็มาดูรูปของเรา เช็ครูปว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นให้เราจัดรูปเลยครับ จัดรูปของเราดึงลงมาเลย เนี่ยถ้ามันใหญ่ กว่าปกติที่เราต้องการนะครับ เราสามารถปรับขนาดมันได้ให้พอดี กับตัวแบบเรานะครับ นี่ โอเคครับทำต่อเลย สำหรับ ที่เราจัดได้อย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วให้เราไปที่ คำสั่งไม่ใช่คำสั่งครับขออภัยไปที่ New Symbol แล้วก็ไปเลือก Movie Clip นะครับ โอเค แล้วก็มาตั้งชื่อ อันนี้เป็น ร่างกายนะครับ แล้วเพิ่มอีก1 layer ก็จะเป็น เสื้อและกางเกงนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการใช้คำสั่งนะครับ Drag and Drop แล้วก็ใช้โค้ดสำเร็จรูปนะครับ ก็คือคลิกไปที่ Windows นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เนี่ยตัวโค้ดสำเร็จรูปเลยครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่ Action นะครับ แล้วก็ลงหานี่นะครับ Drag and Drop ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันเป็นอย่างนี้แล้ว สำหรับเราจะเช็ค Action เรายังไงนะครับ นี่ครับ เอาละครับสำหรับที่เหลือก็ทำให้ครบ 4 ตัวเลยนะครับ เราจะมาเช็คดูกันนะครับว่ามันได้หรือเปล่า โอเคครับ ก็ Ctrl แล้วก็ Enter ไปเลย นี่ครับสำหรับคลิปก็จะออกมาประมาณนี้ นี่เราแต่งตัวได้เลยสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนอะไร ไปรอติดตามกันนะครับ